ศรรามเผยแล้วสัมพันธ์นิโคล รักใครขอมองถึงแต่งงานฮือฮากับความรักครั้งนี้ของหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ เมื่อมีข่าวกำลังคบหาดูใจกับนักร้องสาว นิกกี้นิโคลเทริโอซึ่งฝ่ายหญิงได้เปิดใจไปแล้วว่าคุยกันอยู่ ล่าสุดหนุ่มศรรามก็ออกมาเปิดใจผ่านเฟซบุ๊กแฟนเพจ Woody Talk ถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้กับนิโคล สิ่งต่างๆที่เราโพสต์เราตรึกตรองแล้วว่าเหมาะสม ผมกับนิกกี้เป็นเพื่อนกันมานานแล้ว ตั้งแต่เอแบค รู้จักกันเจอตามงานทักทายกันจนเกิดการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ขึ้น ID ไลน์มันเด้งขึ้นมา ผมก็ message ไปว่าใช่นิกกี้หรือเปล่า ขอเบอร์ได้ไหมจากนั้นแล้วได้ไปเจอตอนทำงานที่มาลดีฟ ก็เลยคุยกันเรื่องทำงานเพลงเขาก็บอกอยากทำเพลงนี้ผมก็บอกงั้นเดี๋ยวทำเพลงให้ผมมีบริษัททำแล้ว ตอนทำงานภาพที่เห็นในกองถ่ายก็ยังไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้น หลังทำมิวสิกวิดีโอมันเกิดความรู้สึกว่าเรามีอะไรหลายอย่างเหมือนกันที่เลี้ยงลูกคนเดียว เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ความบังเอิญหลายอย่างเหมือนกันหมดผมเห็นถึงความน่ารักของเขาเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ เขาทุ่มเทให้ลูกเขาแล้วกี้รักคุณพ่อคุณแม่มากห่วงลูกเขาเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวแล้วรับผิดชอบทั้งหมด ซึ่งแม่ผมก็เป็นแบบนี้เมื่อวานเหมือนนิโคลออกมาพูดแต่ทางเราไม่ได้ให้สัมภาษณ์เป็นที่คุยในรายการ เขาตัดไปโปรโมทซึ่งนิกกี้ตอบความจริงทุกอย่างหมดตอบเต็มไปด้วยคุณสมบัติของผู้หญิงไทย เขาตอบเรื่องจริงหมดแต่ถามอะไรมากกว่านี้ให้ไปถามหนุ่มกี้เป็นผู้หญิงพูดไม่ได้ให้ผู้ชายพูด เพราะแค่นิโคลและทิกเกอร์ถึงได้ออกมาชี้แจงเรื่องความสัมพันธ์ผ่านรายการ หลังจากที่เมื่อวานไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเพราะต้องรีบไปงาน ตัวผมที่งานผมได้แจ้ง PR แล้วว่าให้ประสานพี่ๆสื่อมวลชนแล้วว่า ถ้าจะสัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์ผมก่อนเพราะผมมีงานต่อแต่ก็ไม่รู้สื่อสารยังไงก็ไม่ได้มีใครมาสัมภาษณ์ผม ผมก็กลับเพราะมีงานต่อ 5 โมงเย็นแต่กลายเป็นมีข่าวว่าผมชิ่งอะไรอย่างนี้อ่านข่าวก็คุยโทรศัพท์กับกี้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็เฉยๆเพราะวันหนึ่งก็คงมีโอกาสได้อธิบายแต่ผมเลือกโทรหาวูดดี้ เพราะผมต้องการให้ทิกเกอร์ถ้าเขาอ่านข่าวเขาจะได้รู้ว่าเพื่อนคุณแม่ของเขาคนนี้เป็นลูกผู้ชาย ไม่ใช่ว่ากี้เขาออกมาพูดฟุ้งตามข่าวความรู้สึกตอนนี้คืออะไรเราคบมา3 อาทิตย์คำว่าแฟนไม่อยากใช้ ผมเป็นผู้ใหญ่และคบใครอยากแต่งงานและผมอยากมีครอบครัวอยากแต่งงานกับนิโคล แต่ไม่รู้เขาอยากแต่งกับผมไหมเรื่องนี้เคยคุยแต่มันไม่ใช่ความต้องการของคนคนเดียววันนี้ผมมีความรัก แต่ก็ยังต้องดูแลพ่อแม่ดั่งดวงใจและก็ต้องดูแลคนที่ผมรักด้วย และผมก็แคร์ความรู้สึกทิกเกอร์ด้วยหนุ่มสื่อสารบอกนิโคลด้วยแววตาตอนที่เห็นข่าวคิดอะไร คือนิกกี้เข้าใจนะเขาเป็นคนในวงการเหมือนกันเขาเจอมาเยอะแต่มันไม่ระเบิดไงอันนี้มันระเบิดลูกใหญ่เลย ให้คิดแค่ว่าเป็นหนุ่มกับกี้ถามว่าใครกวนกว่ากันกี้เขาก็บอกว่าเป็นอย่างนี้แต่ไม่เท่าผม เขาก็กวนเหมือนกันเราก็อำกันแกล้งกันเป็นคนที่ชอบเสียงหัวเราะมากกว่าผมจะโผงผางมากกว่า เขาเป็นผู้หญิงไงถามว่าใครเยอะกว่ากันกี้เขามีทิกเกอร์ไงทิกเกอร์เขาเลยเป็นคนทำให้กี้ soft ลง แต่ผมจะเอาแต่ใจตัวเองมากกว่าแต่จะมีเหตุผลบางอย่างเราก็รู้ใจกันบางอย่างก็ไม่ตรงกัน1 เดือนที่ผ่านมาเวลาไปกินข้าวกันกับทิกเกอร์อยู่กันเหมือนเพื่อนก็คุยกันเรื่องกีฬาเรื่องดนตรี ผมก็ได้ซ้อมภาษาอังกฤษไปในตัวแฟนๆที่มาเมนในรูปส่วนใหญ่ชอบนะครับแต่ก็อาจจะมีรั่วๆหลุดๆบ้าง เขาอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยใช้คำพูดไม่สุภาพผมก็เลยบล็อกคือผมคิดอย่างนี้นะคือคนไม่ชอบเรา ถ้าเรากราบตีนเขาเขาก็เหยียบหัวแต่ถ้าเขาชอบเราถึงเรานอนแก้ผ้าเขาก็เอาข้าวเอาน้ำมาวางให้เรา พรุ่งนี้ผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่าพ่อจะหมดลมหายใจหรือเปล่าฉะนั้นวันนี้ ผมเลยเลือกที่จะทำสิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งที่อยากจะบอกกับนิโคลคือผมรักนะถ้าผมไม่รักผมไม่ทำแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนก็ตามผมต้องปกป้องเขาถ้าเป็นผมคนเก่าผมไม่มาออกรายการหรอกถ้ากี้ดูอยู่ เงียบไปสักพักครับผมบอกแล้วครับถ้าเขาใช้อวัยวะสัมพันธ์ของร่างกายเขาจะรู้เขาจะได้ยินครับ